คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกับผมพรชัยจันทรศุภแสงนะครับ พี่มิ้ง Comtoday เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 ธันวาคม 2564 นะครับ ก็อยู่กันประมาณ 1 ชั่วโมงนะ แล้วก็มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับดิจิทัลไลฟ์สไตล์ข่าวสารต่างๆ มาฝากกันนะครับ ก็ต้องบอกว่า เพิ่งผ่านพ้นงาน Commart Bright นะ Commart Bright นะสดใสซับซ่ากันไปไม่นานนะครับ ก็มาต่อกันด้วย Commart Brand Week เป็นการส่งท้ายปีกันนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตัว Commart Brand Week ก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นหรือว่าจบกันไปเมื่อวานนี้คือวันที่ 12 ธันวาคมนะครับ ก็ได้รับเสียงตอบรับดีเช่นเคยนะครับ ไม่แพ้ Commart Brand Week ในครั้งที่ผ่านมานะครับ ส่วนวันนี้นะครับพี่มิ้งมีเรื่องราวเกี่ยวกับขอคืนได้ไหมแฮกเกอร์เปลี่ยนเป้าหมายขโมยเงินคริปโตกว่า 119 ล้านนะครับ ก็ต้องอธิบายนิดหนึ่งว่าช่วงนี้ เราคงจะได้ยินกระแสเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตอยู่ค่อนข้างเยอะเนาะมีคนรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยเริ่มหันไปลงทุนซื้อเหรียญคริปโตตรงนี้เหมือนเก็งกำไรนะฮะนอกเหนือจากที่หลายคนอาจจะเคยเล่นหุ้นกันแบบออนไลน์อยู่แล้วตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนรุ่นใหม่ในการลงทุนนะครับ แพลตฟอร์มคริปโตเคอเรนซีรายหนึ่งกำลังขอร้องให้แฮกเกอร์คืนเงินกว่า 119 ล้านดอลลาร์ โอ้เป็นยังไงนะฮะเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับแฮกเกอร์ได้ขโมยเงินสกุลดิจิทัล 2100 BTC Bitcoin นะฮะแล้วก็ 151 ETH Ethereum นะฮะจากบริษัทบล็อกเชนชื่อว่า Badger DAO นะโดยทั้งหมดมีมูลค่าประมาณ 120 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะคำนวณคูณกันดีๆแล้วเนี่ยก็น่าจะตกราวๆ 406 ล้านบาทโอ้โห เยอะทีเดียวนะครับ จากข้อความของบริษัทนะครับได้ประกาศถึงแฮกเกอร์ว่าคุณได้รับเงินที่ไม่ได้เป็นของคุณแต่เรายินดีที่จะทำงานร่วมกับคุณและชดเชยเงินให้สำหรับการเจอช่องโหว่ในระบบนี้ เขามีคำนี้ออกมานะซึ่งบริษัทก็ได้เขียน เป็นประกาศสาธารณะหรือ Public เพื่อเรียกร้องให้แฮกเกอร์ติดต่อกลับมาถ้าตีความก็เข้าใจว่าก็คงจะอยากเสียค่าไถ่แต่ไม่อยากเสียเงิน119ล้านนะครับ วิธีที่แฮกเกอร์แฮกเข้าสู่ระบบของบริษัทนี้พวกเขาสามารถขโมย Key API ที่ทำให้พวกเขาเข้าควบคุมบัญชีของบริษัทบน Cloudflare นะซึ่งเป็นเครือข่ายที่มีไว้ส่งข้อความหรือเนื้อหาต่างๆให้กับผู้ใช้งานและแฮกเกอร์ก็ได้ track script ที่เป็นอันตรายใส่เข้าไป โดยส่งข้อความแจ้งให้ผู้ใช้งานในบริษัทยกเลิก permission บน wallet ซึ่งเมื่อผู้ใช้ทำตามแฮกเกอร์ก็จะสามารถขโมยเงินจากลูกค้าไปได้นั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับการขอให้โจรคืนเงินที่ได้จากการปล้นอาจดูเหมือนเป็นกลยุทธ์ที่สิ้นหวังแต่ก็เคยได้ผลมาก่อน เพราะว่าเมื่อต้นปีนี้นะครับ Poly Network แพลตฟอร์มคริปโตยอดนิยมถูกแฮ็กและขาดทุนประมาณ600ล้านดอลลาร์บริษัทเขาก็โพสต์ เหมือนกับเป็นข้อความตรงนี้ขึ้นเป็น Public สาธารณะถึงแฮกเกอร์ที่ เรียกพวกเขาว่า Dear Hacker แหมแฮกเกอร์ที่รักนะฮะแล้วก็ Mr. White Hat นะฮะคุณหมวกขาวสิ่งนี้ดึงดูดความสนใจของพวกเขาและนำ น่าแปลกนะน่าแปลกที่กลยุทธ์นี้ได้ผลเพราะว่า จนสุดท้ายเนี่ยแฮกเกอร์ก็ยอมคืนเงินที่ขโมยมาทั้งหมดให้นะประมาณว่าพูดดีๆด้วยก็เลยยอมคืนแน่นอนนะครับว่าบางสิ่ง ที่เหล่าแฮกเกอร์ต้องการนั้นไม่ใช่เงินแต่อาจจะเป็นชื่อเสียงหรือการยอมรับในโลกอินเทอร์เน็ตที่อาจนำพาพวกเขาไปสู่จุดที่สูงกว่าได้นะฮะอันนี้ก็ถ้าตีความก็คือบรรดาแฮกเกอร์ก็อาจจะอยากได้เวทีที่แสดงฝีมือ และก็อยากมีชื่อเสียงให้คนรู้ว่าฉันเก่งจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนยุคใหม่นะครับสมัยก่อนเขาไปปล้นธนาคารปล้นร้านทองแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้วิธีการแฮ็กระบบตรงนี้แล้วก็ได้เงินไปนะฮะ อ่ะมาอีกข่าวหนึ่งละกันเล็กได้อีกพบกับกล้องจิ๋วขนาดเท่าเม็ดเกลือใช้หาสิ่งผิดปกติในร่างกายนะครับเพื่อให้ได้กล้องขนาดเล็กที่สามารถตรวจหาความผิดปกติในร่างกายมนุษย์ได้ดีทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในสหรัฐจึงจับมือกันพัฒนากล้องสำหรับทางการแพทย์ซึ่งมีขนาดเล็กกว่ากล้องทั่วไปนับแสนเท่าแต่ให้คุณภาพได้พอๆกัน ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนะฮะปรินสตันและก็มหาวิทยาลัยวอชิงตันได้ร่วมมือกันพัฒนากล้อง Ultra Compact หรือว่า กล้องขนาดเล็กเท่าเม็ดเกลือแต่ให้ภาพได้คมชัดเทียบได้กับเลนส์ compound ในกล้องจุลทรรศน์ทั่วไปทว่านะครับมีขนาดเล็กถึง 500,000 เท่า ซึ่งจะถูกนำมาใช้ร่วมกับหุ่นยนต์ทางการแพทย์ขนาดเล็กนะฮะตัวกล้องนะฮะใช้ประโยชน์ทั้งจากฮาร์ดแวร์และการประมวลผลด้วยคอมหรือว่า AI โดยมีเทคโนโลยีที่สำคัญที่เรียกว่า Mature Face นะฮะเป็น <coughs> เลนส์ optical แบบบางเฉียบที่มีส่วนช่วยประมวลผลในตัวทำให้สามารถวิเคราะห์หรือว่าปรับทิศทางของคลื่นแสงได้ตามความต้องการส่วนนี้เองนะครับจึงทำให้ตัวเลนส์ของมันเนี่ยสามารถผลิตได้เหมือนกับการสร้าง ชิปคอมพิวเตอร์กันเลยทีเดียวนะครับ ทางนี้นะครับภายในตัวเลนส์จะมีเสา ทรงกระบอกถึง เขาเรียกอะไร 1.6 ล้านเสาแต่ละเสาเนี่ยก็จะมีขนาดพอๆกับเชื้อไวรัส HIV โดยจะทำงานเหมือนกับเสาอากาศแบบ optical คอยกำหนดหน้าที่ของคลื่นแสงและส่วนนี้นะครับก็จะใช้อัลกอริทึม AI มาช่วยประมวลผลดังกล่าวนี้เองซึ่งปัจจุบันนะครับถูกพัฒนาจนสามารถถ่ายภาพได้ชัดกว่าเดิมมากแต่ก็ยังมี เขาเรียกว่าขอบเบลออยู่บ้างนะฮะซึ่งตรงนี้เขาก็ถือว่ากำลังพัฒนาต่อไปนะครับก็ต้องเรียกว่าเป้าหมายต่อไปของทีมวิจัยก็คือการเพิ่มความสามารถในการคำนวณให้มากขึ้นซึ่งจะปรับคุณภาพของภาพที่ได้ให้เหมาะสมนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับนอกจากนี้ทางทีมวิจัยก็ยังต้องการให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถตรวจจับวัตถุและสามารถ รับรู้หรือว่าทำงานอื่นๆได้อีกนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในแง่ของการแพทย์นั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาที่ข่าวของตำนานเกมดัง Microsoft ขายเสื้อสุดน่าเกลียด ลายเกมวางระเบิดเอาใจแฟนนะครับอันนี้ต้องเรียกว่าไม่ได้เล่นมุกนะครับเพราะว่า Microsoft เขาขายจริงๆนะครับสเวตเตอร์ที่หลายคนบอกว่าสุดจะน่าเกลียดหรือที่เราเรียกกันว่า Ugly Sweater ลายใหม่จาก Microsoft วางขายบนเว็บ gear.xbox.com ในราคา 74.99 ดอลลาร์บอกเลยนะครับว่าหมดเร็วมากๆใครอยากได้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกต้องรีบเพราะว่า Ugly Sweater ตัวนี้นะครับเขาออกมาแค่ปีละครั้งครับ ใครที่อาจจะย้อนอดีตไปแล้วว่าเคยเล่นเกม Minesweeper เกมวางทุ่นระเบิดในตำนานของ Windows ยุค 90 คงจะชื่นชอบลายเสื้อบนสเวตเตอร์ขนเป็ดตัวนี้นะครับเพราะว่า เป็นหนึ่งในเกมคอมพิวเตอร์ที่โด่งดังที่สุดแล้วก็คลาสสิกที่สุดตลอดกาลหากพูดถึงเกมที่มันจะต้องแบบกดระเบิดตัวนี้แล้วพลาดแล้วถูกระเบิดเนี่ยเกมนี้ก็น่าจะดังสุดนะครับ Ugly Sweater นะครับได้รับความสนใจจากแฟนพันธุ์แท้ของ Microsoft ในอเมริกาเพราะว่าตกแต่งด้วยโลโก้ Windows แบบคลาสสิกชวนให้คิดถึงเหมือนรำลึกอีกครั้งหนึ่งอีกทั้งรายได้จากการขายเสื้อตัวนี้นะครับ Microsoft จะบริจาคเงิน 100,000 ดอลลาร์ให้กับ องค์การกุศลที่ทำงานเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้ ทุพพลภาพผ่านวิดีโอเกมอีกด้วย ก็ถือเป็นโครงการดีๆนะครับที่หลายคนอาจจะชอบนะครับมาต่อกันอีกหนึ่งข่าวครับช้าไปหรือเปล่า Zoom เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้อัปเดตอัตโนมัตินะครับอาจจะช้าไปหน่อยหรือเปล่านะครับสำหรับ Zoom ที่เพิ่งจะปล่อยให้อัปเดตระบบได้อัตโนมัติบน Windows และ Mac OS เพื่อเพิ่มความปลอดภัย จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับทาง Zoom เนี่ยได้เพิ่มฟีเจอร์สำหรับการแจ้งเตือนให้กับผู้ใช้งานเข้าไปอัปเดตระบบด้วยตนเองเพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็รองรับการใช้งานได้ดีกว่าเดิมนะครับเนื่องจากพบว่ายังมีผู้ใช้จำนวนมากที่ไม่ยอมเข้าไปอัปเดตระบบให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดทำให้เกิดช่องโหว่และก็บั๊กมากมายที่ทำให้ความปลอดภัยนั้นหายไปและเหล่าแฮกเกอร์ ก็สามารถเข้ามาโจมตีได้ทำให้ทาง Zoom ต้องเพิ่มฟีเจอร์อัปเดตอัตโนมัตินี้เข้าไปด้วยนะครับขั้นตอนการเปิดใช้งานนะครับสามารถอัปเดตได้อัตโนมัติให้เข้าไปที่การตั้งค่าเลือกที่ General คลิกที่คำว่า Automatical Keep my Zoom up to date นะครับและผู้ใช้งานสามารถเลือกความเร็วในการอัปเดตได้ด้วยนะครับ หากใครที่เข้าไปแล้วยังไม่มีตัวเลือกขึ้นมาก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าทาง Zoom เขาค่อยๆกำลังค่อยๆเปิดระบบการใช้งานนี้ให้กับทุกๆคนนะครับก็ถ้าใครยังมีก็รออีกนิดนึงนะครับก็ต้องยอมรับว่า Zoom เนี่ย ดังมากๆช่วงที่มีโควิด -19 ใหม่ๆเพราะว่าเป็นระบบในการ video conference ที่ใช้งานง่ายแล้วก็ไม่เสียตังค์นะครับแต่ก็มีข่าวล่าสุดว่าข่าวว่าหุ้นของ Zoom ลดลงมามากถึง 34% จากสาเหตุที่หลายประเทศกำลังจะกลับมาใช้ชีวิตปกติเพราะว่าโควิดเริ่มดีขึ้นแล้วนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
โดนด้วยนะครับ Panasonic ถูกโจมตีทำข้อมูลเทคโนโลยีหลุด Panasonic นะครับยักษ์ใหญ่ด้านการผลิตเทคโนโลยีของญี่ปุ่นนะครับได้ออกแถลงข่าวยืนยัน กับสื่อต่างประเทศว่ามีการเข้าถึงเครือข่ายอย่างผิดกฎหมายซึ่งเป็นเหตุการณ์จากการโจมตีทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ของบริษัทนะครับ ในแถลงการที่เผยแพร่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นนะครับ Panasonic กล่าวว่าได้ถูกโจมตีเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และก็ระบุว่ามีการเข้าถึงข้อมูลบางส่วนบนเซิร์ฟเวอร์ในระหว่างการบุกรุกอีกด้วยนะครับ หลังจากการตรวจสอบพบการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ Panasonic ก็ได้มีการรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที แล้วก็ดำเนินมาตรฐานนะดำเนินการมาตรฐานดำเนินมาตรฐานรักษาความปลอดภัย รวมถึงขั้นตอนในการป้องกันการเข้าถึงเครือข่ายจากภายนอก และตอนนี้นะครับ Panasonic ก็กำลังทำงานร่วมกับบริษัทภายนอกเพื่อตรวจสอบการรั่วไหลและตรวจสอบว่ามีการละเมิดเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า แล้วก็หรือว่าและหรือใช้คำว่าและหรือข้อมูลที่ละเอียดอ่อนที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมหรือเปล่านะครับ ก็ ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจหรือผลการดำเนินธุรกิจของ Panasonic หรือไม่ แต่ Panasonic ก็ไม่สามารถปฏิเสธความเป็นไปได้ของเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ อีกหนึ่งข่าวนะครับ นึกว่า iRobot ซะอีกนะครับ หุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ตัวใหม่ ส่งความรู้สึกได้ท่าทางคล้ายคนนะครับ คิดยังไงนะ หากหุ่นยนต์ทำให้เรารับรู้ หรือว่าหุ่นยนต์ทำให้เรารับรู้ถึงความรู้สึกของมันได้จะเป็นยังไงนะครับ Engineered Art นะครับ นักออกแบบและผู้ผลิตหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์มาจากสหราชอาณาจักร ได้แสดงผลงานสร้างสรรค์หุ่นยนต์ตัวใหม่ที่สร้างออกมาได้เหมือนมนุษย์มากที่สุดนะครับ บอกแล้วทำให้นึกถึง iRobot ยังไงก็ไม่รู้นะครับ โดยหุ่นยนต์ดังกล่าวนะครับ มีชื่อว่า Ameca นะครับ ในช่วงเริ่มต้นของวิดีโอหุ่นยนต์ดูเหมือนจะตื่นขึ้นแบบกระทันหัน ใบหน้าของมันบ่งบอกถึงความสับสนและก็หงุดหงิด จากนั้นหุ่นยนต์ก็เริ่มมองที่มือแล้วก็แขนของมันมันเริ่มอ้าปากขมวดคิ้วทำให้คนดูรู้สึกว่าไอ้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้กำลังประหลาดใจกับตัวเอง สิ่งนี้มันคือวิวัฒนาการของหุ่นยนต์ในปัจจุบันที่สามารถส่งความรู้สึกต่างๆให้กับมนุษย์ได้รับรู้นะครับ ก็หลายคนบอกว่ามันคล้ายกับภาพยนตร์เรื่อง iRobot นะครับ ก็ถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองไป search ดูหนังเรื่องนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้หุ่นยนต์ยังทำได้แค่แสดงสีหน้าแล้วก็ขยับท่าทางนะครับ ยังไม่สามารถวิ่งกระโดด หรือว่าตีลังกาได้อย่างหุ่นยนต์ Altus ของ Boss Dynamics แต่อีกไม่นานนะครับ เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้จะสามารถเดินได้ และเข้ามาพูดคุยกับเราได้เหมือนกับคนทั่วไปนะครับแหมน่าตื่นเต้นเหมือนกันว่าสุดท้ายหุ่นยนต์มันจะเป็นยังไงเนาะ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาจริงนะครับกับผู้ช่วยเสมือนบนมือถือใช้ AR ทำงานผ่านคลาวด์นะครับ ที่ผ่านมานะครับเราอาจจะคุ้นชินกับการใช้งานผู้ช่วยเหลือส่วนตัวบนมือถือไม่ว่าจะเป็น Google Assistant บน Android หรือว่า Siri บน iOS นะครับโดยทั้งคู่นั้นใช้ชิปประมวลผลในมือถือมาช่วยในการประมวลผลคำสั่งให้กับผู้ใช้หรือผู้สั่งงานนั่นเองนะครับ แต่ไม่นานมานี้นะครับบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาผู้ช่วยเหลือบนมือถือขึ้นมาแต่ใช้หลักในการสตรีมมิ่งและก็ประมวลผลผ่านคลาวด์ทำให้ขอบเขตในการรับคำสั่งของผู้ใช้กว้างมากขึ้นนะครับ บริษัท Kido บริษัทใหญ่ด้านโทรคมนาคมของญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับบริษัทที่ชื่อว่ามาวาริเพื่อสร้างผู้ช่วยเสมือนให้คุณสามารถมองเห็นผ่านหน้าต่างของสมาร์ทโฟนได้นะครับ หากใครที่เคยดูในวิดีโอที่เขาเปิดเผยออกมามันอาจจะไม่ได้ล้ำหน้าไปกว่าโปเกมอนโกสักเท่าไหร่ สามารถใช้ AR นะหรือ Augmented Reality ที่ผู้ช่วยเหลือยืนอยู่ในจุดต่างๆและสามารถนำทางแนะนำสถานที่ต่างๆที่เราแพนกล้องมือถือได้นะครับ แต่เบื้องหลังการสร้างพวกเขาอ้างว่าต้องอาศัยเครือข่าย 5G ของ Kido โหมดการคำนวณของ AWS Web Range Edge นะครับที่มีความหน่วงต่ำของ Amazon แล้วก็ตัวแปลงสัญญาณที่เป็นกรรมสิทธิ์จาก Mawari นะฮะรวมกันเพื่อให้ทำให้มันเป็นมนุษย์ดิจิตอลสตรีมไปยังโทรศัพท์ของคุณในแบบเรียลไทม์แทนที่จะทำงาน <coughs> บนชิปของโทรศัพท์ของเราอย่างเดียวนะครับ บริการใหม่ตัวนี้มีชื่อว่า Digital Human as a Service นะครับที่ให้เราสามารถเช่าใช้งานไปเป็นแบบรายเดือนได้แทนที่จะต้องซื้อมาใช้แบบซื้อขาดแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดบ้างนักนะครับมีแค่ คลิปที่ บริษัททำออกมาเสนอก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ <coughs> ไม่หนึ่งข่าวครับแหมวันนี้สงสัยตะกี้กินแคบหมูเยอะไป <laughs> เสียงมาหายหายยังไงไม่รู้นะครับก็ขออภัยถ้ามีเสียงกระแอมระหว่างที่จัดรายการนะครับ <coughs> ท่านผู้ฟังออกไปหาน้ำมากินดีไหม <laughs> อ่ะอีกหนึ่งข่าวแล้วกันสายตี้ต้องโดนนะครับ Facebook ปล่อยฟีเจอร์ใหม่หารค่าอาหารผ่านแชทกลุ่มนะครับใครโกงเงินเพื่อนเรารู้หมดนะครับเพราะว่า Facebook Messenger เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ตอบโจทย์กลุ่มเพื่อนและครอบครัวมากขึ้นนะครับหมดปัญหาการแชร์อาหารค่าอาหารไม่ลงตัวเพราะว่า Facebook Messenger ออกฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Split Payment เพื่อรองรับการชำระเงินบนออนไลน์มากขึ้นเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถหารบิลได้ง่ายภายในกลุ่มแชทไม่ว่าจะเป็นหารค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟหรือค่าใช้จ่ายรายเดือนก็ทำได้นะครับขั้นตอนการใช้งานก็แค่ คลิกปุ่ม Get Start ในกลุ่มแชทในแอป Messenger จากนั้นผู้ใช้งานก็เริ่มหารบิลผ่านบริการบน Facebook Pay ได้เลยนะครับ และผู้ใช้งานสามารถเช็คสถานะว่าใครโอนเงินมาแล้วหรือยังไม่ได้โอนอีกด้วยโดยจะเริ่มทดสอบในอเมริกาเป็นที่แรกและในอนาคตก็จะขยายฟีเจอร์นี้เพื่อให้รองรับได้ทุกประเทศนะครับน่าสนใจและก็น่าสงสัยเหมือนกันว่าทำไปทำไมเนาะ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
อยู่ได้ยันโลกแตกนะครับพบกล่องดำไซส์บิ๊กคอยเก็บข้อมูลให้กับคนรุ่นหลังนะครับ มีอะไรอยากฝากคนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นหลังไหมหากวันหนึ่งโลกเกิดล่มสลายเพื่อเป็นบทเรียนและก็ประวัติศาสตร์ให้กับคนในอนาคตได้ศึกษาจึงเกิดหรือเป็นที่มาของการทำกล่องดำของโลกหรือว่า Earth Black Box นะครับ Earth Black Box นะครับเป็นโครงการกล่องดำยักษ์ใหญ่ในออสเตรเลียโดยมาจากแท่งโลหะขนาดใหญ่ที่เขาบอกว่ามันเท่ากับรถเมล์นะครับมีผนังโลหะหนาเกือบ3นิ้วช่วยให้ทนทานต่อสภาวะต่างๆได้ดีส่วนภายในนะครับก็มีไดร์เก็บข้อมูลมากมายที่ทำงานด้วยพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมมีแบตสำรองซึ่งตัวกล่องเนี่ยจะคอยบันทึกข้อมูลสำคัญต่างๆผ่านเซ็นเซอร์รอบตัว วัดข้อมูลสภาวะแวดล้อมในปัจจุบันของโลกเก็บเอาไว้นะครับอาทิข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิพื้นดินและก็ทะเลค่ากรดในมหาสมุทรนะครับค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศข้อมูลของแผ่นดินในปัจจุบันนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการบันทึกพาดหัวข่าวหรือว่าเหตุการณ์สำคัญผลการประชุมระดับโลกนะฮะข้อมูลเกี่ยวกับประชากรมนุษย์ข้อมูลการใช้จ่ายด้านการทหารหรือแม้กระทั่งข้อมูลโพสต์ในโซเชียลมีเดียก็จะถูกเก็บไว้ด้วยเช่นกัน โจนาธานนะครับเคปอนผู้ร่วมก่อตั้งกล่าวไว้ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาให้มีอายุยืนยาวกับพวกเราทุกคนเป็นยังไงนะครับ ปัจจุบันตัวกล่องถูกสร้างเสร็จเรียบร้อยและตอนนี้กำลังเก็บบันทึกข้อมูลต่างๆอยู่ด้วยใครอยากดูการเก็บข้อมูลแบบเรียลไทม์เนี่ยเขาก็มีเว็บไซต์ก็คือเข้าไปที่ www earthblock ขออภัยฮะ earth แล้วมีตัว s นะฮะ blackbox.com นะฮะ earths แล้วก็ blackbox.com พิมพ์ติดกันหมดนะครับ ท้ายนี้นะครับตัว Earth Black Box คาดว่าอาจจะใช้งานได้ประมาณ 30-50 ปีเท่านั้น ปัจจุบันจึงยังอยู่ในช่วงการทดสอบพร้อมกับหาวิธีการขยายกำลังผลิต ซึ่งในอนาคตอาจจะไม่ได้มีเสาเดียว แล้วก็จะมีวิธีการเก็บข้อมูลที่อยู่ได้ยืดยาวกว่าการใช้งานฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD ในปัจจุบันนะครับ โดยต้องอยู่ให้ได้ในระดับหลายร้อยหรือพันปีข้างหน้าเลยนะครับ ดูๆไปก็คงจะคล้ายๆกับการทำฮาร์ดดิสก์ก้อนใหญ่ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ในการเก็บข้อมูล แล้วก็บันทึกเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาช่วยในการทำงานนะครับ ก็ถือเป็นไอเดียหนึ่งซึ่ง ก็อาจจะคิดเหมือนกันว่าถึงเวลาตรงนั้นผ่านไปเรื่องแบบนี้อาจจะไม่ได้มีประโยชน์กับคนยุคใหม่เท่าไหร่นักนะฮะ แต่ก็เอาเป็นว่าประสบการณ์ที่เราเจอกันในยุคปัจจุบันก็น่าจะกลายเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจให้กับคนในอนาคตก็ได้นะครับ เอาละครับ ฟังกันมาถึงตอนนี้เวลาก็หมดลงและไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่และเรื่องราวดีๆเหล่านี้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม